อืม
เอ้า พี่เขตไปไหนเนี่ย ปล่อยน้าชาติมาเฝ้าร้านอีกแล้ว อืม
อืม
น้าชาติมาก็ดีแล้วงั้น ผมขอปรึกษาหน่อยแล้วกัน
ได้
ถ้าเกิดว่า มีคนให้เราเลือกระหว่างอนาคตการทำงานกับความรัก ถ้าเป็นน้าน้าจะเลือกอะไรครับ
โอ้ยไม่รู้ว่ะไม่รู้จริงๆ
ผมเข้าใจนะนะว่ามันเลือกยาก แต่คนเรามันก็มีความฝันนะนะมันก็ต้องทำตามความฝันแต่
โอ้ย
ความรักมันก็สำคัญนะนะ
เออเข้าใจ
แล้วถ้าผมยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ผมรักแล้วผมจะมีความสุขจริงป่ะนะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เองเลย
เฮ้ย
เอาเอาไงแล้วแต่เองเลย
น้าช่วยผมคิดหน่อยไม่ได้ครับผมปวดหัวจะแย่แล้วเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เอ้า
ทำไมต้องว่ากันด้วยอ่ะ
ผมไปว่าอะไรนะเรา
ไม่ใช่ ก็อยู่แถวล่างไงแถวล่างข้างล่างอ่ะ เออข้างบนไม่ใช่โถเองเองฟังวะเนี่ยข้างล่างไม่ใช่ข้างบนเออแค่นี้
นะนี่นะคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
เอาเอาใครอ่ะ
ผมชายแดน
เอาชายแดนมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะตกใจหมดเลย้
โอ ยนี่ตกลงน้าไม่ได้ฟังผมเลยเนี่ยไปแล้ว
เอา เอาฟังเรื่องอะไรอ๋อเรื่องความรักกับงานน่ะเหรอ
ใช่ใช่นะใช่
เออจะว่าเรื่องงานเนี่ย มันก็สำคัญนะ คนเราอะถ้าไม่ทำงานมันก็เหมือนคนที่ไม่มีค่า เคยได้ยินสุภาษิตไหมค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
นี่ น้ากำลังจะบอกว่างานสำคัญกว่าครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ย ความรักก็เหมือนกันนะ คนเราถ้าไม่มีความรักเนี่ยชีวิตมันก็ไม่มีคุณค่า
แต่งานมันก็สำคัญนะนะแล้วถ้า
เออ
ผมกำลังจะเลื่อนตำแหน่งอะนะนะนะเข้าใจป่ะแล้วแบบอยู่ๆคุณป่าก็ให้ผมมาอย่างเงี้ยมาให้ผมลาออกอะ
จริงเหรอ
นะแล้วตก
ใจเย็นนะ ชายแดนเชื่อนะค่อยๆคิด
อ้าวชายแดน
ครับผม
นี่ช่างเขตไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับพี่
โอ้โหว่าจะเอารถมาให้ช่างเขตเปลี่ยนยางซะหน่อย เห็นว่ายางยี่ห้อเนี้ยนะเกาะติดถนนดีมากเพราะมันมีจิตวิญญาณของนักแข่งรถ
อ๋อครับไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ได้พอดีพี่เขตไม่อยู่ครับ
โอ้น่าเสียดายจังงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่แล้วกันครับ
ครับผมเจอกันครับ
อืม